ทำอะไรกัน หืม อันนี้ก็จะกัดแต่โทรศัพท์เลย เป็นอะไรกับโทรศัพท์หืม พี่แปนอย่าทำน้องนะลูก โกโก้ก็อย่าทำพี่ พี่ขอบก็ลุกกินดีๆอ่ะลูก เฮ้ย โกโก้อย่ากวนพี่ เสื้อทำไมดำมากเลยล่ะลูกฮะ ดำปิดปีหมีควายเลยเนี่ย เหตุกันเจ็บนะ แต่นะ มีปัญหาอะไรกันอะ นอนก็นอนด้วยกัน นอนก็นอนด้วยกัน เล่นก็เล่นด้วยสองตัวก็กัดแต่กัน เฮ้ย เบิงเบิง เอา หยอกกันแรงๆนะลูกเด้อ เจอหวายอาคมเด้อ เดี๋ยวเธอ โกโก้ก็ไปกัดใต้เด้ขนาดว่าอ้ายมันบ่ได้กวนหรอกเจ้าของก็ไปกวนมันคืน อือฮะเอาเต็มที่ซะลูกไป เล่นเออเอาเอาเอาเดี๋ยวแม่เชียร์เออเอา เอาซะแล้วบ่ แยกแล้วบ่ แยกแล้วบ่เออแยกแล้ว เอ้ยเออเอา